โมเมนตัมกับเทรนนะครับ มันต่างกันนิดเดียว โมเมนตัมก็คือแท่งเทียนแต่ละแท่งที่ดันขึ้นหรือดันลง เนี่ยเรียกโมเมนตัม ดูในรูปก็ได้ครับ momentum down ก็คือมันจะมีแท่งเทียนที่อยู่ด้านบนสุด นั่นก็คือสีเขียว สีเขียวถ้าเรามองฝั่งซ้าย มันจะเป็นโมเมนตัมที่ดันราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะเรียกซ้ายมือเนี่ยว่า momentum up เวลาเราจะวิเคราะห์ momentum down มันต้องมีการเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่ง เพราะนั้นถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็น up อีกฝั่งหนึ่งมันเป็น down ที่ชัดเจน เราถึงจะรู้ว่าเออโมเมนตัมมันเปลี่ยน ดังนั้น momentum up มัน up มาตั้ง สามสี่ แท่งแบบนี้ สุดท้ายครับ เจอแท่งแดงกดลงไป ตึ้ง นั่นแปลว่า momentum up แท่งสุดท้าย คือ momentum down แท่งแรก เข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นเมื่อมันเป็น momentum down แท่งแรก แท่งถัดไป สังเกตการปิดเนื้อ การปิดเนื้อจะบอกว่า เอ้ย มันมีแรงไปต่อ มันมีโมเมนตัมไปต่อ ไส้ต่ำลง เนื้อต่ำลง เห็นไหมครับ ถ้าเราเทียบเคียง ไส้ด้านบนก็คือ high ไส้ด้านล่างก็คือ low เนื้อเทียนก็คือโมเมนตัม ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าเนื้อเทียนของสีแดง มันลงมายาวกว่าสีเขียวที่เป็น momentum up สีแดงเป็น momentum down นั่นแปลว่า momentum down มีโอกาสที่มันจะไปต่อ เราก็อาศัยพฤติกรรมแบบนี้แหละครับ มาเป็นระบบเทรดโดยเราเอาใช้ไอ้แท่งเทียนพวกนี้ในแท่ง time frame ใหญ่หน่อย อาจจะเป็น day ก็ได้ อาจจะเป็น สี่ ชั่วโมงก็ได้ หรือใครเทรด เอ็ม หนึ่ง คุณก็ใช้แท่งนี้เป็น เอ็ม สามสิบ ก็ได้ มันก็จะทำให้เราสามารถเทรดได้แบบ ไม่ต้อง คือมันไม่หลงประเด็นนะครับ ไม่หลง time frame มากมาย หลงก็ออกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละ High Time Frame แท่งเทียน High Time Frame ที่เราเลือกเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเป็น Trading Range นะครับ แปลว่าถ้าเกิดเราเทรดเนี่ย การมี Trading Range เนี่ยมันเหมือนเรามีกรอบราคาใช่ไหมฮะ เราเหมือนเรามีกล่องกล่องราคา ดังนั้นไอ้กล่องราคาเนี่ยเราจะวิเคราะห์ยังไงก็ได้ มันก็จะมีโซนอยู่ในกล่องราคานั้นๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันออกไปนอกโซน แปลว่าเหนือการควบคุมของเรา เหนือแผนเรา เราก็ต้องปิดจบออกมา ดังนั้น Trading Range ค่อนข้างสำคัญ หลาย ๆ ท่านไม่มี Trading Range พอหลาย ๆ ท่านไม่มี Trading Range ก็ไม่มีแผน ไม่มีจุดยอมแพ้ ตาย มันก็ง่าย ๆ แค่นี้ ดังนั้น Momentum Up กับ Momentum Down ครับ ก็ง่าย ๆ แค่นี้เลย Momentum Down ราคาก็จะลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จน จนมีการขึ้นไปสูงกว่า High ก่อนหน้า การสูงการขึ้นไปสูงกว่า High ก่อนหน้าเนี่ย ถ้าอย่างใน เอส เอ็ม ซี ก็จะเรียกว่าเป็น inducement นะครับ ถ้าอย่างในภาษาของแท่งเทียนธรรมดาก็จะมองว่าแรงโมเมนตัมที่กดลงมาเป็นแท่งสุดท้ายก็คือสีเขียวเนี่ย มันคือหนึ่งในโมเมนตัม down และไอ้เจ้า high เนี้ย ไม่มีเนื้อเทียนที่สามารถปิดสูงขึ้นไป บ่งบอกว่ามันไม่มีแรงขึ้นต่อนั่นเอง ดังนั้นเวลาราคาขึ้นไปชนปึ๊ก แล้วก็ลงมาปิดต่ำปิดต่ำปิดต่ำ เราเห็นแนวต้านใช่ไหมครับ เราเห็นการปิดต่ำ เราก็จะสามารถอ่านแท่งเทียน อ่านโมเมนตัมออกมาได้ ดังนั้น ถ้าราคาทะลุ low ลงมา นั่นแปลว่าตลาดสร้างสวิงเป็น lower high กับ lower low ให้เรา จากเดิมที่เป็นโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมทิ้งตัวลงมาสร้างเป็นจุดพักเป็น base แล้วก็ยิงลงไปอีก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับเทรนด์ดังนั้นเทรนด์เกิดจากกลุ่มของโมเมนตัม ถ้าโมเมนตัม down trend ก็ลง ใช่ไหมฮะ โมเมนตัม down ลงมา เกิดเทรนด์ก็คือเกิด lower high lower low แล้วมันก็เกิดอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราก็จะเรียกมันว่าการ run trend เห็นไหมครับ โมเมนตัม down แล้วเราลองคิดนะ ถ้ามัน down เป็นแท่ง day ล่ะ ใน day มีสาม session ที่เปิดตลาดสาม session ที่เปิดตลาด เราก็ไป add หน้า sell อย่างเดียวเลยครับ เราก็สามารถหา setup เช่น engulfing สี่ ชั่วโมงมาเป็นตัวคุม ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็หา setup ใน time frame ที่เล็กกว่า เราก็ไปดูพฤติกรรมเขา follow เขาเคลียร์ไหมครับ ดังนั้นพฤติกรรมของตลาดมันมีอยู่แค่นี้เองก็คือเกิดโมเมนตัม เกิดการพักตัว แล้วก็เกิดโมเมนตัม วิ่งขึ้น พัก วิ่งขึ้นต่อ วิ่งขึ้น พัก แล้วก็วิ่งลง แล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบของ Demand Supply ง่ายๆ ขึ้นพักลงไหมครับ ขึ้นพักขึ้น ลงพักลง ลงพักขึ้น ก็มีทั้งไปต่อและกลับตัวนั่นเอง เราก็เอารูปแบบแท่งเทียนพวกนี้ แล้วเราก็สังเกตการทำ liquidity high low พวกนี้มาประกอบเป็น setup ดังนั้นถามว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันง่ายไหม ถ้าคุณรู้ทั้งหมดมันง่ายครับ ถ้าคุณฟังผมถึงตอนนี้แล้วคุณก็ยังไม่รู้ มันมีปัญหาแล้วครับ คุณต้องไปหาความรู้มาเพิ่มแล้ว แปลว่าคุณจะอยู่ในตลาดนี้โดยที่คุณไม่รู้ ไม่ได้ ความไม่รู้มันแพงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นโมเมนตัม down ลงไปกับโมเมนตัม up ขึ้นมานะครับ สุดสวิงหัวสวิงทั้งฝั่งที่กดราคาลงไปก็คือ supply ฝั่งที่ดันราคาขึ้นก็คือ demand ถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันไม่ทะลุออกไป ก็แปลว่า เจ้าตัวที่คุมเอาไว้ไม่ให้ทะลุหรือแม้แต่ทะลุทำเป็น false break ทะลุแล้วกลับทันที นะครับ ก็แปลว่าฝั่งนั้นน่ะก็ยังควบคุมตลาดได้อยู่ ดังนั้นพื้นฐานของแท่งเทียน การ movement ของแท่งเทียน การเคลื่อนที่ของแท่งเทียน เอาไว้เป็นตัวบอกทิศทางที่ตลาดกำลังคุมอยู่ ถ้ามี momentum down เรื่อยๆ แท่งเทียนแดงแดงแดงแปลว่า การเคลื่อนที่ลงเป็น movement หรือเป็น momentum down นั่นแปลว่า seller คุมตลาด ผู้ขายคุมตลาด คุมตลาดก็จะขายไปเรื่อยๆ ไม่สนใจราคา ราคาจะตกต่ำแค่ไหนไม่รู้ ขอให้มีคนซื้อฉันจะเทไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความไม่ balance มันก็จะเกิดขึ้น พอความไม่ balance ความไม่สมดุลเกิดขึ้น ราคาก็จะร่วงลงตามหลัก demand supply ง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน movement up ก็ฝั่งตรงข้ามเป็น buyer คุมตลาด เป็นผู้ซื้อคุมตลาด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม แรงซื้อทั้งหมดกับแรงขายทั้งหมดไม่สามารถทะลุแล้วไปต่อได้ นั่นแปลว่าเราจะพบภาพที่เกิดการ sideway พักตัวนะครับ sideway พักตัวส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่ออกด้านข้าง อาจจะมีชื่อเรียกเป็น consolidation sideway ครับ sideway ก็จะมีอีกนะ sideway เทรดได้เทรดไม่ได้ sideway ใหญ่ๆก็เทรดได้ sideway แคบๆก็เทรดไม่ได้ sideway แคบระยะไม่ได้เทรดไม่ได้ คุณก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาคุณดูเข้าไปในชาร์ตราคา สวิงไหนมีความสูงเท่าไหร่ เช่น สวิงมีความสูงอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น จุด setup เกิดไปแล้วครับ หนึ่งพัน จุด แปลว่าคุณยังมีโอกาสทำกำไรได้อีก เก้าพัน จุด แต่ถ้าคุณวัดไปแล้วมีระยะอยู่แค่ประมาณ สี่ร้อย จุด setup มันปาไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ จุด แล้วคุณจะเทรดยังไง มันเทรดไม่ได้ ลักษณะแบบนั้นเราเรียกมันว่า Choppy Market นะครับ เห็นนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดเราเห็น sideway ที่เกิดขึ้นเป็น sideway แคบๆนะครับ หรือ sideway กว้างๆ เวลาราคามัน breakout ออกไปแล้วจาก sideway นั้นๆนะครับ มักจะมีโมเมนตัมไปต่อ มีโมเมนตัมไปต่อ ถ้าไปต่อเรื่อยๆ มันจะเป็นเทรนดังนั้นมันมี keyword ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแพงก็คือว่า เมื่อตลาดออกจาก sideway นะครับ จุดที่มันเกิดการสะสม บางท่านเรียกว่า accumulate นะครับ เมื่อตลาดออกจากการ sideway ไปแล้ว มักเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนใหม่ นั่นแปลว่าอะไร ถ้าเรามี keyword เนี้ย เวลาราคาหลุดจาก sideway เราจะไม่นอย คิดว่าราคามันจะกลับไปอีก เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็คือว่า จับหลักไม่ได้ พอจับหลักไม่ได้ แยกภาวะตลาด sideway กับโมเมนตัมไม่เป็น พอแยกไม่เป็น ภาพมันจะหลอนเต็มไปหมดเลย ถ้าฉันเทรดแบบนี้มันจะไปแล้วมันจะกลับมา นั่นคือสิ่งที่คุณคิดไปเองครับ เพราะนั้นต่อให้มันกลับมาแล้วโดน เอส แอล ก็ช่างมันนี่ ถูกไหม เอา keyword นี้ครับ ไปช่วยให้คุณหายกลัวสักทีนะครับ น่าจะดีขึ้น ต่อมาครับ เอาโมเมนตัม นะครับ มาต่อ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 กัน momentum up ก็ต่อกันขึ้นไป momentum down ก็ลงมา ปรากฏว่า momentum down ไม่สามารถชนะ momentum up ไม่สามารถลงไปทำ new low ได้ ดังนั้น momentum up ก็จะดันราคากลับขึ้นไปยัง high เดิม จนกระทั่งทะลุ high เดิมขึ้นไป กลายเป็นเกิดเทรนนะครับ เจอทั้ง higher low และ higher high คำถามถัดมาแล้ว sideway มันมายังไง Sideway ก็คือ supply กดลงมา เห็นไหมฮะ แบบนี้แปลว่าเกิด expansion ดังนั้นเมื่อเกิด expansion จะเจอ sideway โดยอัตโนมัติ เมื่อเจอ sideway ราคาเบรกออกจาก sideway แปลว่าอาจจะมีการเริ่มต้นเทรนใหม่ หรือเป็นการเริ่มต้นเทรนใหม่ครับ พอดันราคาทะลุ high ขึ้นไป จากเดิม expansion sell กลายเป็น expansion buy ก็ bias หน้าเทรดตามคนชนะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การมี expansion เป็นท่อนแรกไม่ได้บอกว่าเป็นเทรนแต่ก็เทรดได้ เวลาเป็นเทรนก็เทรดเหมือนกันกับ expansion ทุกประการ ยกเว้น sideway อย่างเดียว ที่ต้องเทรดรับต้าน เราก็ต้องรู้ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือภาวะตลาดเป็นอะไรก่อน โครงสร้างตลาดเราโอเคไหม เราเข้าใจไหม ถ้าเราเข้าใจเรารู้โครงสร้างตลาด เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของตลาด เราก็จะเลือกเครื่องมือถูก ตอนนี้ฉันต้องเทรดแบบ expansion ตอนนี้ฉันต้องเทรดแบบ sideway ก็แค่นั้นเอง เอาโมเมนตัมมาต่อต่อกันกลายเป็น trend trend ขาขึ้น trend ขาลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอ time frame ใหญ่เป็นโมเมนตัม time frame เล็กมันจะประกอบไปด้วยสวิงอะไรไม่รู้ยุกยิกยุกยิกเต็มไปหมดเลย ดังนั้นถ้าเราไปอยู่ใน time frame เล็ก แล้วเจอสวิงยุกยิกยุกยิกแล้วเราก็งงแล้วเราก็มึน วิธีแก้คือถอยมา time frame ใหญ่ ถ้า time frame เล็กมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ก็เปลี่ยนมาเทรด time frame ใหญ่ดีฮะ ยากอะไร Indicator ตัวแรกนะครับ High Time Frame Candle นะครับ ให้ quote ไว้อย่างนี้แล้วกัน วิเคราะห์แบบ Multi Time Frame แล้วใช้แท่งเทียน Day นะครับ แค่นั้นแหละ มันก็ทำให้เราเดาหน้าเทรดได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพ ดังนั้น Trading Range เราอาจจะเป็น หนึ่ง สวิงของ Day นะครับ แต่เราไม่ได้บอกว่าเราต้องไม่ต้องไปดัก sell ดัก buy เขาไม่ใช่นะครับ แต่เราจะรู้การ movement ของเขาจากแท่งที่มันต่อ ๆ กันไป เหมือนที่อธิบายเมื่อกี้ ถ้าเราเห็นโมเมนตัมมันขึ้น เช่น ราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งอ่ะมันไปปิดได้สูงกว่า เราก็จะรู้ทันทีว่าเฮ้ยมันมีโมเมนตัมขึ้นด้านบน เราก็จะมาหาครับ หา setup buy ที่มันสนับสนุนกับแท่ง day แต่ถ้าถัดมา day ลงลง พอ day ลงกับลงสองแท่งเราก็รู้แล้วฮะ มันมีโมเมนตัมลงไปข้างล่าง เราก็จะหาหน้าเทรด sell แค่นี้เลย การเคลื่อนที่โดยไม่มีการเก็บไส้บนเก็บไส้ล่างใน time frame ที่เป็นที่เราบัญญัติไว้ว่าเป็น time frame ใหญ่อย่างเช่น day การเคลื่อนที่แบบนี้เราเรียกมันว่า impulsive ไม่มีการเก็บไส้ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปเก็บไส้ไปขึ้นไปเก็บไส้ไปเราจะเรียกว่า corrective impulsive จะมีความแข็งแรงที่มากกว่า corrective จะมีความแข็งแรงที่น้อยกว่า และจะรู้ไปเพื่อ รู้ไปให้มันรู้ไงครับว่า impulsive มันย่อน้อย แต่ในการเทรดของเราเนี่ย เราก็ต้องดู เช่น ถ้า day เนี่ย <clears throat> เราดูแต่ละแท่งที่มันขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นว่าเช้าเปิดตลาดเนี่ย อ่า ขอโทษ วัน วัน วันแรกที่ปิดตลาดก่อน ถ้าเรามีสองแท่ง วันแรกที่ปิดตลาดราคาปิดคือตรงนี้ ดังนั้นเปิดตลาดมาวันถัดไปเราจะเทรดแล้ว เราก็ต้องมาหาออเดอร์แถวราคาปิดของวันก่อนหน้า เห็นไหม เราจะได้มีไอเดียครับ พอเราดูแท่ง day บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ถ้าวันนี้เป็นแบบนี้ พรุ่งนี้ต้องมารอแถวๆราคาปิดของวันก่อนหน้า ปรากฏว่าวันนั้นมันทิ้งไส้ยาวฟืดลงไปข้างล่าง แต่เราไปดูสวิงที่เกิดขึ้นอย่างเช่น สิบห้า ที ไอ้เจ้าสวิงนั้นมันเป็นสวิงลง มันเป็น downtrend ใน time frame เอ็ม สิบห้า เราก็ไม่ buy ดีฮะ ถูกไหมครับ จนกว่า เอ็ม สิบห้า จะกลับมาเป็นขาขึ้น นั่นก็คือไส้ตัวนี้ที่ทิ้งลงไป ในราคาปิดเนี่ยลงมาใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าไส้เนี้ยก็ยาวลงมาอย่างเงี้ย แปลว่าไอ้ไส้ที่ยาวลงมาก็คือเทรนขาลงใน เอ็ม สิบห้า ต่อมาเป็น เอ็ม สิบห้า เหมือนกันแต่เป็นขาขึ้น เราก็ buy แปลว่าเราก็ buy ไส้ตัวนี้ขึ้นไป จนกระทั่งราคาไปปิดด้านบน โอ้ ได้กำไรแล้ว day trade แล้วไง หนึ่งวัน ใช่ไหมครับ หนึ่งวัน หรืออาจจะ สองวัน สามวันแล้วแต่ โอเคไหมฮะ อย่างเนี่ย พอเราเห็นแท่งนี้มันมี momentum up เราบอกว่า เฮ้ย เราจะต้อง buy นะครับ ตรงราคาปิด แต่ปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บ ราคาพุ่งขึ้นไป อ้าว ตกรถนี่หว่า ไม่เป็นไร ปรากฏว่าราคาลงมารับ เราก็เข้า แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วปุ๊บ ภาพนี้เป็นภาพถัดมานะครับ ปรากฏว่าเข้าไปแล้วปุ๊บ มองซ้าย เฮ้ย เราเข้าไปแล้วเราผิดนี่หว่า มันเกิดการ engulfing แล้วนี่หว่า นั่นแปลว่า โมเมนตัมมันจะลง เอาวะ เทรดผิดเราก็เปลี่ยนหน้าเทรดสิ ใช่ไหมครับ เราก็จะมีจุดในการยอมแพ้ เราก็จะรู้ตัวภายในวันหรือสองวัน ไม่น่าเกินนี้ ระยะก็คือ trading range เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเทรดในหนึ่ง day นะครับ ในหนึ่ง day จริงๆเราต้องทำสถิติด้วยนะครับ ว่าแต่ละแท่งเนี่ยที่มันมีความยาวเนี่ย มันมีความยาวขนาดไหนที่เขาจะเก็บไส้ได้ แบบไหนที่เก็บไม่ได้ เราต้องไปเก็บเป็นสถิติเอาไว้นะครับ อันนี้ผมให้เป็นไอเดียไว้ ดังนั้นการเข้าเทรดการวางแผนเทรดใน time frame เล็ก มันจะสอดคล้องไปกับ time frame ใหญ่ ต่อมาถ้าเป็น corrective corrective เนี่ยเทรดจะง่ายกว่า impulsive corrective เทรดง่ายกว่าเพราะอะไร เพราะมันมีเวลารอ อย่างเงี้ยครับ ขึ้นมา สอง วัน เราบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะ buy ตรงราคาเนี้ย แต่ปรากฏว่าวันแรกก็ลง วันที่ สอง ก็ลง พอลงปุ๊บมันจะมีเป้าหมายมันคือมันจะไปเก็บไส้ล่าง ดังนั้นเวลามันกดลงไปแล้วเก็บไส้ล่าง มันก็คือการทำ liquidity ตอนที่มันทำไส้เท่ากันก็คือ equal low ใครที่ดู liquidity เท่าไหร่ก็ไม่ get สักทีนะครับ ลองใช้แท่ง day ดูมันจะง่ายขึ้น ดังนั้นถ้าเราคาดว่าราคามันจะขึ้นไปต่อจาก movement ที่เกิดขึ้น สอง แท่งเห็นไหมฮะ movement ที่เกิดขึ้น สอง แท่ง ถ้าเราเดาว่ามันจะขึ้นไปต่อ เวลามันลงมาเก็บไส้มันจะดันขึ้น ดังนั้นทันทีที่มันลงไปเก็บไส้ ลองจินตนาการนะครับ เอ็ม สิบห้า ตรงนี้จะเป็นเทรนขาลง แต่พอเก็บแล้ว พอเก็บแล้วนะครับ มันจะกลับกลายเป็นเทรนขาขึ้น เราก็จะสามารถ buy ได้ตั้งแต่ปลายไส้ด้านล่างขึ้นมาเลย เห็นไหมฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ พอ movement ราคาขึ้นไป วันถัดมา รอ buy ที่ราคาเปิด ปรากฏว่าเปิดมาปุ๊บก็ขึ้นไปเลย อ้าวเราก็ตามไปเลยนะครับ ต่อมาราคาย้อนเข้ามาในเนื้อเทียนนิดหน่อย แล้วมันก็ดันขึ้นไป มันก็มี setup เหมือนกัน มีโมเมนตัมขึ้น ขึ้น ขึ้น แท่งแดงครับ แท่งแดงกดลงมาแต่ยังไม่ทะลุเจ้าตัวแท่งแรก เราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องรอ buy ใช่ไหมอ่า เราก็มารอไม่ไปไส้แรกก็ไปไส้สองแล้ววะถูกไหมฮะ ปรากฏว่าราคาทะลุไปไส้แรกเสร็จปั๊บ ด้านในเป็นเทรนขาลงตอนที่มันทะลุ พอทะลุเสร็จมันกลับเป็นเทรนขาขึ้น อ่ะ เราจะได้ buy แล้วครับ แน่นอนครับ การ buy การ sell เราไม่เห็นครับ เราไม่เห็นข้อมูลสนับสนุนว่ามันจะไปงั้นจริงเปล่าวะ ใน time frame เล็กที่เรากำลังดูอยู่ แต่ Fair Value Gap ช่วยเราได้ครับ มันจะบอกว่า เออ เนี่ย ไปดิ เดี๋ยวมันมีนะครับ มันจะมีสัญญาณบอกว่า เฮ้ย เนี่ย มันมี imbalance ไปทางเนี้ย ไปทางนี้ดิ ไปทางนี้ดิ นะครับ เออ มันน่าสนใจ เห็นนะครับ เพราะนั้นเราเทรดนะครับ เทรดไปตามโครงสร้าง สังเกตนะฮะ ถ้าเป็น swing new low เราสามารถ buy ได้ แต่ถ้าเป็น new high เราสามารถ sell ได้ เห็นไหมครับ เทรนขาขึ้นในลักษณะแบบนี้ ราคาทิ้งตัวมา new low เราก็สามารถ buy ได้ พอราคาขึ้นไป high high new high แล้วมีสัญญาณเราก็สามารถ sell ได้ แต่ก็ต้องรู้นะครับว่าตามหรือสวนเทรนอย่างถ้าตลาดเป็นโมเมนตัมอย่างเดียวอย่าสวน ตลาดเป็นลักษณะ corrective พอจะสวนได้บ้าง แต่การสวนเราก็ต้องเข้าใจกว่ามันจะเกิด setup กว่ามันจะอะไร ระยะที่คุณจะเทรดได้มันสั้นจู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเป็นสายสวน คุณต้องเลือก aggressive เลือกที่ confirm น้อยๆ ถ้าคุณอยากได้ profit ดีๆ แต่คำถามก็คือจะสวนไปทำไมไม่เหนื่อยหรอ <laughs> ใช่ไหมเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งเทียนมีพฤติกรรมไปต่อในทิศทางเดิม ก็จะมี impulsive กับ corrective หน้าตา สอง แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นฝั่งขาขึ้น ส่วนฝั่งขาลง momentum down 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 ใช่ไหมฮะ ช่วงที่ momentum down ไส้บนถูกเก็บ พอไส้บนถูกเก็บนี่คือการทำ liquidity การทำ liquidity แบบนี้นะครับ มันจะตามมาด้วย imbalance ดังนั้นการทำ liquidity หรือการเก็บไส้บนในโมเมนตัมขาลง ถ้าใครที่เป็นลักษณะของการต้องกำหนดกฎเกณฑ์เป็น mechanic trade คือมีกฎเกณฑ์ตายตัวในการกำหนดสวิง แบบนี้คุณก็จะมีสวิงแล้ว เป็น swing supply แล้ว คุณก็จะมี โอ บี คุณก็จะมี ไอ เอ็ม บี แต่ว่าในไอตัว indicator มันจะโชว์เฉพาะ imbalance อย่างเดียวนะครับ พอมันโชว์ว่ามันมี imbalance อย่างสมมุติว่ามันเป็น imbalance แท่งแดง คุณก็ต้องรู้ว่าไอ้ปลายไส้ด้านบนเป็น โอ บี ของคุณ เป็น one candle โอ บี ของคุณนะครับโอเคต่อมาในกรณีที่แท่งเทียนมีพฤติกรรมเปลี่ยนทิศทางนะครับ เราก็จะพบว่าเวลาที่มันลงเนี่ย สมมุติว่ามันมีการ sweep high ตอนที่มันลงนะครับ sweep high แล้วมีแท่งแดง เราก็ต้องเข้าใจแหละว่า sweep high มีแท่งแดง เออ มันก็จะลงต่อนั่นแหละ แต่ปรากฏว่ามันไม่ลงต่อ แต่มันเปลี่ยนทิศทางกลับเป็นขึ้นแทน เห็นไหมครับ เปลี่ยนทิศทางกลับเป็นขึ้นแทน ดังนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใคร label เนี่ย ตรงนี้จะเป็น CHoCH และตรงนี้จะเป็น BOS และหลังจากนั้นก็เริ่ม buy แต่ว่าการ bias สองทาง ก็ดีนะครับ แต่ถ้าสับสนอย่าพึ่ง ดูความสามารถตัวเองนิดนึง ถ้าคุณมีการแบ่งดีกรีตาม Dow Theory หรือการแบ่งชุดของสวิงตาม Dow Theory เนี่ย คุณแบ่งเป็น สาม ชุด มันจะลดความงงของคุณไปได้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการที่เรา bias โมเมนตัมจากการดูแท่งเทียนก็ดี คุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับ จนกว่ามันจะไม่ไปทางนั้นจริงๆ นั่นแปลว่าคุณต้องยอม เอส แอล บ้าง เพื่อให้คุณรู้ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างผมผมจะเอา เอส แอล ไว้เพื่อเปลี่ยนหน้าเทรด ผมจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันหลอกผมมันอะไรผมผมก็ไม่รู้ ผมก็รู้อย่างเดียวว่าอ๋อโมเมนตัมดันลง ดันลง ดันลง ใช่ไหมครับ ดันลง ดันลง อันนี้เราเห็นแล้วมันมีการ sweep low แล้วดัน ดันแล้วเนี่ยสังเกตนะครับ เนื้อเทียนเขาปิดสูงกว่าเดิมด้วย มันเป็นสัญญาณครับ แต่เราก็จะเห็นอีกว่าอ๋ออันเนี้ยราคาขึ้นไป ถ้าเรามองง่ายๆ อันนี้ก็คือ inducement แหละครับ ขึ้นไป sweep inducement เดี๋ยวมันต้องลงต่อ แต่ปรากฏว่าพอมันลงมา มาถึงแนวรับ แล้วมันกลับตัวขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดเรามีภาพแบบนี้อยู่ในหัวเรา เรา top down มาก่อน เราสามารถเล่นได้ทั้งขึ้นทั้งลง แต่ถ้าเรายังไม่สามารถขนาดนั้น อย่าพึ่ง เรามองไปทิศทางเดียวไปเลย แล้วให้มันโดน เอส แอล ไปเลย เอส แอล เสร็จแล้วเราค่อยเปลี่ยนหน้าเทรดจะดีกว่า หรือถ้ามัน new low ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ แล้วยังไม่แน่ใจก็รอให้มันเกิด set up เกิดการ confirm แล้วเราค่อยเข้าก็ทำได้ เกมนี้ไม่ต้องรีบนะครับ มีเวลาให้คุณถมเถ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่รอไม่ได้ ก็จะดิ้นตายไปเองครับ ไม่มีอะไร เข้าไปไม้ที่หนึ่งผิดแล้วก็เปิดไม้ที่สองผิดแล้วก็ยังจะเปิดไม้ที่สามเพราะคาดว่ามันจะกลับมา อยากให้มันกลับมาไวๆก็เลยเปิดออเดอร์บ่อยๆ แล้วสุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไร เพราะมันไม่ได้มีแผนตั้งแต่ต้น ถ้าไม่มีแผนแต่ต้นก็จบแล้วครับ เห็นเนาะดังนั้นแท่งเทียนของ High Time Frame นะครับ ให้เราดูไว้ สอง พฤติกรรม พฤติกรรมที่ไปต่อ ไปต่อแบบ impulsive ไปต่อแบบ corrective พฤติกรรมของแท่งเทียนที่มีการกลับทิศกลับทาง เห็นนะครับ มันก็คือ continuation กับ reversal นั่นเอง